จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแฮกเกอร์แอบควบคุมระบบขนส่งได้จากระยะไกล และสามารถล้วงข้อมูลเที่ยวรถ เปลี่ยนเส้นทาง และขโมยสินค้าออกนอกระบบโดยที่องค์กรไม่รู้ตัว ล่าสุดนะครับบริษัทด้านความปลอดภัยไซเบอร์อย่าง Proofpoint เนี่ยเผยว่ามีกลุ่มอาชญากรไซเบอร์ใช้ซอฟต์แวร์ Remote Monitoring and Management หรือว่า อาร์ เอ็ม เอ็ม นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่ถูกกฎหมาย แต่กลับถูกนำมาใช้เป็นช่องทางเจาะระบบของธุรกิจขนส่งและโลจิสติกส์ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า โดยแฮกเกอร์นะครับจะเริ่มสวมรอยจากการเป็นพนักงานองค์กร โพสต์หางานขนส่งปลอม จากนั้นนะครับพวกมันจะส่งอีเมล phishing ที่แปะลิงก์ให้ติดตั้งโปรแกรม อาร์ เอ็ม เอ็ม ซึ่งพอเหยื่อติดตั้งนะครับระบบก็ถูกควบคุมจากระยะไกลได้ทันที จากนั้นนะครับแฮกเกอร์ก็จะทำการลบเที่ยวรถ เปลี่ยนตารางการเดินทาง และใช้รถของบริษัทขนสินค้าออกไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งสินค้าที่ถูกขโมยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นอาหารและเครื่องดื่ม พวกมันจะนำไปขายต่อหรือว่าลักลอบส่งออกนอกประเทศ เหตุการณ์นี้นะครับชี้ให้เห็นว่าองค์กรในอุตสาหกรรมซัพพลายเชนเนี่ยต้องระวังอีเมลที่ไม่น่าไว้ใจ และอย่าติดตั้งซอฟต์แวร์จากแหล่งที่ไม่รู้จักเด็ดขาด เพราะภัยไซเบอร์ไม่ได้อยู่ไกลตัวอีกต่อไปครับ มันอาจจะซ่อนอยู่ในโปรแกรมที่ดูปลอดภัย อย่างเหตุการณ์นี้ก็เป็นได้ ถ้าทุกคนชอบฟังเรื่องราวเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Tech Movement ไว้นะครับ